เตาถ่าน เมืองนอกค่ะเตาถ่านเมืองหนาว เตาถ่านฝรั่ง
เตาถ่านคนเก่าแก่ใช้สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้า
เตาถ่านคนเก่าแก่ สมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้าของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อันนี้นี่ขี้เถ้าค่ะ นี่ที่ขี้เถ้าลงมาตรงนี้ อันนี้คือ จะเอาถ่านใส่ตรงนี้ค่ะ
ขี้เถ้าเอาขี้เถ้าออกก่อน
เอาขี้เถ้าออกก่อน เตาโบราณหายากมากสมัยนี้หาดูยากมาก ขี้เถ้าออก เคลียร์ขี้เถ้ามันก็จะลงข้างล่างโอเคค่ะ อันนี้คือ ไอ้ที่ นี่เขาเรียกสตาร์ทไฟคือก่อนจะจุดไฟต้องมีไอ้นี่ค่ะบ้านเราใช้ขี้ใต้บ้างเมืองไทยนี่ค่ะ
ขี้ใต้ขี้ใต้
ใช้แบบนี้ขี้ใต้ นี่ ทำนี้
ถ่านน้อยหน่อย
แล้วก็ใช้ ไม้ หย่อนเข้าไป ก่อไฟ ใส่ฟืน จุดไม้ขีด แล้วปิดไป แล้วก็เปิดตรงนี้ เปิด อากาศ ใช่ไหมเปิดอากาศให้มันขึ้นไป
เปิดประตูอากาศ
เปิดประตูอากาศเลยค่ะเปิดประตูอากาศให้ขึ้นสูงๆเนี่ยเป็น
ลม
นี่ค่ะ
ต้องเปิดอันนี้นี่ ลมจะได้ผ่าน
แล้วก็มาเปิดตรงเนี้ยเพื่อให้ลมผ่าน ให้ลมผ่านแล้วก็ไฟก็จะติดแล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ขึ้นตามท่อ นี่ค่ะเสียงป๊อแปะป๊อแปะ ป๊อแปะแปะนี่ติดแล้ว ลองเปิดดู เนี่ยไฟแดงๆค่ะไฟแดงๆนี่ไฟติดแล้วก็ยัดฟืนเข้าไป อันนี้ทำให้บ้านอุ่นแล้วก็ ทำกับข้าวได้ด้วย หายากมากในสวิตเซอร์แลนด์เพราะว่ามันเป็นเก่าแก่มาก แล้วก็ปิดไว้ นี่เห็นไฟแล้วค่ะเห็นแวบๆไหมคะเนี่ยตรงนี้ไฟแวบๆแวบๆแล้ว
เปิดได้พี่
แวบๆแวบๆแวบ นี่ต้องเปิดเตานี้ถ้าอยากให้ไฟแรงค่ะ นี่แวบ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 อะ
นี่เป็นไฟที่ถ้าเปิดแรงอย่างเงี้ยเนาะเปิดแล้วลมมันเข้าไฟก็จะ แรงขึ้นพอปิดปุ๊บไฟก็จะไม่ปลิวมากแต่เราก็ต้อง ปิดละตอนนี้เราไม่ได้ใช้ละ เราก็ทำให้บ้านอุ่นอย่างเดียว
โอ้ดีจังเลย
ตรงท่อเนี้ยมันจะขึ้นไปห้องน้ำแต่ความร้อนในห้องนี้แล้วก็ไปในห้องอื่นนะได้หมดเนี่ยเราก็ปิดแล้วเนี่ย
โอ้ยดีจังผลพลอยได้ทำกับข้าวเสร็จก็ทำให้บ้านอุ่นขึ้นเพราะว่า
เสร็จแล้วก็ต้มน้ำต่อเนี่ยทีนี้เราก็ตั้งไว้เลยตั้งน้ำต้มอุ่นอะไรก็มาวางไว้
อยู่เมืองหนาวค่ะ อุ้ยต้มน้ำต่อได้อีก เออ
เท่านั้นเอง
ดีจังทำให้บ้านอุ่น
บ้านอุ่นห้องน้ำอุ่นข้างบน แล้วก็ห้องนี้อุ่นอุ่นหมดเลย
เออ โอ้ยดีจังดีจังไม่ต้องจุดเตา เพิ่มฟืน เอ จะทำกับข้าวได้แล้วแต่เด็ก ไฟแรงเลย ก็ใครทำข้าวแล้วก็ปิด ถ้าอยากให้ไฟแรงก็เปิดแง้มไว้นิดนึงตรงขี้เถ้าเนี่ย เดี๋ยวตั้งไฟแล้วค่ะตั้งไฟเตาถ่านเตาฟืนเตาถ่าน ทำอ่อมปลาแซ่บๆ นี่ค่ะ ไม่ใช่หากินง่ายๆนะคะอ่อมปลาเมืองนอกแบบนี้อ่อมปลาด้วยหม้อ ร้านเอเชียไปซื้อก็โดนอยู่ในเมืองอะ นั่งรถไฟไปสองต่อค่ารถไฟก็แพงแพง นี่ ออกแล้ว